าหร่ายปรุงรสนั่นเอง อันนี้ผมต้องขอพูดถึงตัวของ nutrition fact ของตัวของสาหร่ายปรุงรสก่อนนะครับ หรือว่าพวกสาหร่ายทะเลพวกนี้ ปริมาณสาหร่ายทะเล 30 กรัมนะครับ ซึ่งประมาณตับประมาณนี้นะ มีพลังงานนะครับ เพียงแค่ 7 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคือต่ำมากๆครับ และที่สำคัญคือมันมี carb นะครับคือมีตัวของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับ เพียงแค่ 1 กรัมนะครับ สารอาหารที่อยู่ในตัวของสาหร่ายทะเลปรุงรสเหล่านี้ครับผมนะครับแน่นอนว่ามันจะมีโซเดียมอยู่แน่ๆ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีในส่วนของไอโอดีนที่ช่วยทำให้ระดับของฮอร์โมนไทรอยด์ของเราเนี่ยมีความเป็นปกติ ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์มีผลโดยตรงต่อระบบเผาผลาญของร่างกายของเรานั่นเองครับ ดังนั้นตัวของสาหร่ายทะเลปรุงรสเหล่านี้ครับผมนะครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือมันช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยต้านมะเร็งได้ในระดับที่สวยงามเลยทีเดียวครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากที่จะทานอะไรที่มันกระจุบกระจิบที่แบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจะกินอะไรที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจเพิ่มมากขึ้น แล้วมีประโยชน์และก็ไม่ทำให้เราอ้วนครับ สาหร่ายทะเลปรุงรสถือว่าเป็นหนึ่งใน option ที่ดีมากๆในเรื่องของการที่ทำให้คุณเนี่ยไม่มีทางอ้วนได้แน่ๆครับผม